ช่วงการแพร่ระบาดหนักๆของโควิด -19 ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะคะว่าผู้ป่วยจิตเวชนั้นเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ยากมากทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องนำเอาบริการต่างๆ มาให้บริการได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น Telemedicine หรือว่าการรักษาผ่านระบบทางไกลอย่างผ่านโทรศัพท์มือถือ จึงเข้ามีบทบาทเป็นอย่างมากนะคะ แต่หลังจากนั้นค่ะ โรงพยาบาลหลายแห่งก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยเข้ามาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกผู้ป่วยจิตเวชนั่นเอง และล่าสุดนะคะ ทางสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาค่ะ ก็มีการพูดถึง Metaverse หรือโลกเสมือนจริง ว่าเราสามารถจะนำมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยจิตเวชได้ และตอนนี้ตั้งเป้าหมาย อยากจะให้มีการสร้างโรงพยาบาลเสมือนจริง ที่เรียกกันว่า Virtual Hospital ลองไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยทำให้เราไม่สามารถมาเจอกันได้นะครับ คนไข้ก็เดินทางลำบากมั่ง ติดเชื้อมั่งอะไรมั่งเนี่ย ทำให้เรามีการบริการรูปแบบใหม่เขาเรียกว่าระบบของ telepsychiatry ซึ่งระบบนี้ก็คือการตรวจโดยการผ่านหน้าจอนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่เรานั่งหน้าจอเฉยๆเราจะมีการซักประวัตินะครับ มีการบางทีให้ไปวัดความดันแถวบ้าน เพื่อมารายงานเมื่อไหร่ครับ ก็เป็นระบบที่เราใช้ขึ้นมานะครับ ในปี 64 ที่ผ่านไปเนี่ยครับตอนโควิดหนักๆเนี่ยเรามีผู้บริการมาใช้ประมาณ 20% นะครับ ก็เกือบ 20,000 คน นะครับ 2-30,000 คน แล้วก็เคยใช้สูงสุดในช่วงเวลาหนึ่งเกิด 30% ครับ คือเราลดคนไข้ลงไปเยอะมากนะครับ ซึ่งอันเนี้ยหนึ่งก็คือสะดวกนะครับสองก็คือลดการติดเชื้อนะครับ แล้วหลังจากโควิด -19 ที่จบไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็พบว่ามีผู้รับบริการบางส่วนนะครับที่ยังติดใจอยู่นะครับ ด้วยว่ายังเดินมาไม่ได้นะครับ หรือว่ารู้สึกว่าอย่างเงี้ยสะดวก แล้วก็ในบางคนเนี่ยเขาบอกว่าอย่างเงี้ยเหมาะสมกับเขาละ เพราะว่าเขามีติดงานติดการหรือว่าบ้านอยู่ไกล อันนี้ก็เป็นบริการรูปแบบใหม่ ซึ่งมันจะกลายเป็นระบบ ปัจจุบันนะครับ หรือเราเรียกว่า new normal เนี่ยของยุคนี้ไปแล้วครับ
คุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วโลกเสมือนจริงนี่บอกเลยนะคะว่ามีบทบาทสำคัญมากสำหรับการรักษาผู้ป่วยจิตเวชโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบรวมกลุ่มค่ะ แต่ก็มีข้อแม้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือแพทย์ต้องสวมใส่ VR นะคะ นั่นก็คือเครื่องจำลองสภาพแวดล้อมเสมือนจริงนั่นเอง
เนื่องจาก AR ก่อนนะฮะ AR นี่คือ Augmentation Reality นะครับ คือระบบที่โลกเสมือนจริงที่สามารถจับต้องได้ ที่เราพบมากที่สุดคือเราจับโปเกมอนกันนะครับ มันมีสถานที่อยู่แล้วเราก็เห็นตัวเป็นวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยนี่เป็นตัวอย่างที่ AR ที่เห็นได้ชัดง่ายที่สุด VR ก็คือลักษณะของการใส่แว่นนะครับ เราจะเห็นโลก นะครับ ที่มันจะคล้ายๆว่าเราเข้าไปอยู่ข้างในได้นะครับ ทีนี้ AR กับ VR เนี่ยมันพัฒนามาจุดหนึ่งเขาเรียก Metaverse Metaverse นี่คือการที่เรา เข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริงนะครับ ลักษณะก็คือว่าเราก็พอใส่แว่นปุ๊บนะครับแว่น VR เนี่ยแหละครับเราจะกลายเป็นคนคนหนึ่งที่ไปอยู่ แล้วก็รอบข้างเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นห้องห้องหนึ่งสถานที่ที่หนึ่งนะครับมันก็จะมีคนที่ใส่แว่นอีกคนหนึ่งเข้ามาเข้ามาเข้ามา เราก็ทำกิจกรรมร่วมกันได้ ในเบื้องต้นนี่เราสามารถพูดคุยได้ประชุมได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ ก็เหมือนเราทำงานที่บ้าน แต่แทนที่เราจะมองแค่จอคอม เราจะเหมือนว่าเราอยู่ในห้องนั้นจริงๆ เพราะแว่นมันจะจำกัดการมองของเราหมดเลย อนาคตเนี่ยโลก Metaverse หรือว่าแว่น VR เนี่ยมันจะเปลี่ยนมากขึ้น มันจะมีถุงมือ นะครับเดี๋ยวเราเห็นว่ามันจะสัมผัสได้ มันจะมีbodysuit ที่เหมือนกับเราจะไปอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆ เช่น ท่านคิดว่า เราจะไปอยู่ใน ขั้วโลกเหนือ ชุดมันจะหนาวขึ้นมาเลย นะครับอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจะเป็นการพัฒนาของโลกพวกนี้ ทีนี้ย้อนกลับมาว่ามันทำอะไรในงานจิตเวชได้นะครับ จริงๆ การใช้ VR กับ AR มาใช้ในทางจิตเวชนี่มีมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ มันต่อยอดมาจากการพัฒนาเรื่องของเกมเรื่องของอะไร ครับที่เรามีใช้อยู่ที่ของกรมสุขภาพจิต <coughs> มีที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์นะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะที่สถาบันสุขภาพ ที่สวนปรุงเชียงใหม่แล้วก็ที่จิตเวชสระแก้ว เราจะเอา VR มาบำบัดรักษาคนไข้โรค กลัวนะครับ phobia อะไรเงี้ยครับคือแบบ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ ถ้าท่าน กลัวที่สูงขึ้นไปที่สูงเคยมองลงมาแล้วมันเสียวๆเนาะบางคนขึ้นไม่ได้มันจะมีใจสั่นใจเต้นเร็วเงี้ยอันนี้เขาเรียกโรคกลัวความสูง พวกนี้พอใส่แว่นปุ๊บท่านจะเหมือนท่านยืนอยู่บนยอดตึกแล้วหันลงมามอง มันจะมีหัวใจเต้นเร็วใจสั่นเพราะท่านเห็นภาพอย่างนั้นเป็นตัวกระตุ้น เราก็จะทำให้ท่านเห็นภาพนั้น และท่านก็สามารถจัดการกับตัวเองได้ โดยจะมีนักจิตบำบัดเราอยู่ข้างๆค่อยๆหายใจค่อยๆผ่อนค่อยๆเทคนิค distract ไปที่อย่างอื่น เขาจะสามารถชินกับพวกนั้นได้ในที่สุด แล้วก็สามารถรักษาหายจากโรคนี้ได้ มันจะมีสถานการณ์อย่างเงี้ยครับ ให้คนเราได้ฝึก นะครับ Metaverse จะมาช่วยตรงจุดนี้ เมื่อ เขาชินแล้วกับโลกเสมือน เขาก็ไปสู่โลกความเป็นจริงได้ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการฝึกนะตอนนี้ แต่ในอนาคตเราคิดว่ากระบวนการรักษาหรืออะไรพวกนี้มันอาจจะ beyond ไปละ เราอาจจะใช้ตัวเนี้ย นะครับที่เรากำลังจะทำนะครับในของสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยก็ได้ทำกับทางหลายบริษัทนะครับ มีบริษัทตั้งแต่ทำแบบพวก ในเกมเลยอ่ะถ้าเกิดท่านอยู่ท่านอาจจะได้ขึ้นชื่อเกมว่า Roblox Roblox เนี่ยจะมีห้องต่างๆครับห้องนั่งสมาธิห้องผจญภัยดาวอังคารห้องอะไร เราจะมีห้องหนึ่งที่เราทำกับทางบริษัทเอกชนเป็น partner ของเราอยู่เนี่ย ทำว่าเราจะมีห้องสำหรับทำสมาธิร่วมกัน นะครับเข้าไปนั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน อันนี้คือนั่งแบบนั่งเล่นเกมครับนะครับในแว่นใช้มือถือท่านธรรมดาเนี่ยเข้าได้เลยนะครับ แต่มันจะมีอันหนึ่งที่เรา ทางกรมแล้วก็ทาง สมเด็จเจ้าพระยาได้คุยกับบริษัทชื่อบริษัทเอเวอร์เนี่ยเขาจะทำอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับจะเอาแว่น VR มาใช้ในทางการแพทย์จริงซึ่งตอนนี้มีการทดลองใช้แล้วใน คนไข้จริงนะฮะเป็นการให้คำปรึกษา นะครับเราทำไปเนี่ยประมาณ เกือบ 10 คนนะครับ10กว่าคนเป็นเคสทดลองให้คำปรึกษา แล้วก็ดูว่าเขาให้รับผลตอบรับเป็นยังไงมั่ง เบื้องต้นเนี่ยผลตอบรับเนี่ยค่อนข้างดี นะครับก็คือเขาสามารถบอกว่าเขารู้สึกแปลกใหม่ น่าสนใจแล้วก็รู้สึกเป็นกันเองมากขึ้นมันเหมือนได้เจอกันได้คุยกันในห้องที่เป็นของเขาจริงๆคนมันใกล้ชิดกันมากขึ้น เพราะบางทีเนี่ยเขาไม่สะดวกในการเดินทาง เราก็คือ VR เนี่ยนัดเวลาพร้อมกันปุ๊บเข้าไปอยู่ในห้องเดียวกัน นั่งคุยกันทำกลุ่มกัน นะครับเพราะแล้วก็การเข้าถึงทางเทคโนโลยี Metaverse มีข้อดีอย่างหนึ่งคือบางคนเนี่ยไม่อยากเปิดเผยตัวเอง เป็นสิทธิ์ anonymous เข้ามาได้เพราะเขาอวตารลงมานะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากใช้ชื่อจริงตัวจริงก็ลงมาได้ อันนั้น up to you ก็เป็น option หนึ่งให้ได้เลือกกัน นะครับแล้วนอกจากนี้การตรวจเนี่ยเนื่องจากว่าพอมันใช้เทคโนโลยีพวกนี้เราจะมี up ขึ้นไปอีกคือนอกจาก Metaverse ที่เข้ามาทางนี้แล้ว เราอาจจะมีเป็นคล้ายเป็น test kit เป็นชุดกระเป๋าเข้าที่บ้านเลย เขาจะมีวัดความดัน นะครับวัดออกซิเจน sat แล้วก็เรื่องของ biofeedback ดูชีพจรดูอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่งผ่านข้อมูลมาให้แพทย์หรือทีมการรักษาของเราทั้งแพทย์นักจิตนักสังคมอะไรเงี้ยได้ดูนะครับระหว่างที่ทำไปด้วยไอ้พวกนี้เป็นกระบวนการที่ มันเป็นเรื่องลักษณะของ ผมจะเรียกว่าเป็น virtual patient department หรือ VPD นะครับซึ่งพวกนี้จะช่วยให้เราได้นอกจาก ทำให้เข้าถึงคนได้มากขึ้นแล้วเนี่ยมันจะได้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นด้วย
คุณผู้ชมคะเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง หรือ Metaverse ที่ว่านี้เนี่ยจะสามารถทำให้ผู้คนมีปฏิสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้จากทั่วทุกมุมโลกทีเดียวค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมโยง เป็นการเชื่อมต่อสิ่งดีๆ เข้าหากัน นอกเหนือจากนี้นะคะ ถือเป็นตัวช่วยผู้ป่วยภาวะจิตเวชได้เป็นอย่างดี เพราะว่าจะมีการเชื่อมโยงผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการรักษาผู้ป่วยจิตเวชมาอยู่รวมไว้ในที่ที่เดียวกันค่ะ ถือเป็นประตูเปิดไปสู่การมีสุขภาวะที่ดีทั้งกายและใจ